ครับ ชุดแบบว่าดี
เอ้ยระหว่างที่เขายิงกันเราก็จะลอบสังหารพี่จัดการไปเลยค่ะเดี๋ยวหนู finish เอง
อะไรวะนาวเกิดอะไรขึ้น
พี่แฟรงค์แบบว่าเล่นใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวนาวจะเป็น ช่วยด้วย
เฮ้ย
ตี้มาครับเยอะเลย
ไม่รู้ว่าแบบ เอาไว้ตอนนี้ โอ้นาวเดือดมากเอาเรื่อง
หนีก่อนหนีก่อน
เอาหน่อยเอาหน่อยทุกคนเอาหน่อย เออปิงให้หน่อยฮะ
ปิงให้หน่อยครับ
ปิงจุดใกล้หน่อยฮะ
อุ้ยอยู่ข้างหลังพี่ ทำไมยิงมันแป๊ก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 ล้มไปเลยสิคะ
ช็อกดิช็อกดิ ก่อนนะเองอ่ะ
เฮ้ย
ไม่อยากได้สไนว่ะเอาเงียบนะทุกคน
มันล้มมันล้มมันล้ม
<laughs> เราเงียบเลยอะ ตั้งใจเกิน ไหน ไอ้น้อง ตายยังดีคอยนี่ว่ะโอ้สัตว์แอคหน้าแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยดีคอยดีคอย
หลังเหรอ เจ็บ โอเคสวยมากครับอุ้ยสวยสวยสวย
อ่ะล้มหมดครับตายหมด
ลงหมดแล้วไปแล้วไป
ไม่หมดไม่หมดไลฟ์ไลน์
เฮ้ยไม่หมดไม่หมดนะมันยิงกันอยู่
น้ำอยู่ตรงน้ำอยู่น้ำ
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วเข้าวงกันเข้าวงกัน
มันสแกนแล้วมันสแกนแล้ว
โอ้ยโทษโทษทีโทษที โอ้ยไม่น่าเลือกเลยน่าจะเลือกสไนเมื่อกี้ โอ้โห รู้เรื่องมาเต็มแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนหน้านี้พี่ก็เอาจริงแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนแบบทรัพยากรเรา